การแปลงเลขฐาน 10 ให้เป็นเลขฐาน 5 converting from base 10 to base 5 base 10 คือ decimal ฐาน 10 ก็คือ decimal ฐาน 5 ภาษาอังกฤษคือ quinary หรือ pental เราสามารถแปลงกลับไปกลับมาได้ เช่น จากฐาน 5 เป็นฐาน 10 จากฐาน 10 เป็นฐาน 5 แล้วเราก็จะสามารถแปลงจากฐานอื่นๆ มาจากฐาน 10 ไปเป็นฐานอื่นๆได้ เพราะว่าถ้าเราเรียนรู้ เช่น เราเรียนรู้การแปลงเลขฐาน 10 เป็นเลขฐาน 5 เรียนรู้การแปลงฐาน 10 เป็นเลขฐาน 2 เราก็จะสามารถแปลงจากฐาน 10 เป็นเลขฐานใดๆก็ได้ เพราะว่ามันจะมีรูปแบบ ถ้าเราทำได้สัก 2 ฐาน เราก็จะจับ pattern แล้วก็แปลงเป็นจากฐาน 10 เป็นเลขฐานอื่นได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็มีเรื่องที่น่าควรรู้ก็คือว่า พวกฐาน 10 ฐาน 2 อันเนี้ยมันเป็นฐานแบบ integer คือฐานแบบจำนวนเต็ม จริงๆแล้วในขั้นสูงไปมีแบบที่เป็นฐานที่เป็นไม่ใช่จำนวนจริงด้วย เช่นเป็นไม่ใช่จำนวนเต็ม เช่น ฐานพาย ซึ่งพายเป็นจำนวนอตรรกยะ ไม่สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยมที่มันซ้ำกันได้ เพราะมันจะเขียนทศนิยมไม่ซ้ำไปเรื่อยๆ ซึ่งแต่นั้นไม่เกี่ยวกับของเรา อันนี้เราแปลงจากฐาน 10 เป็นฐาน 5 โอเค ตอนนี้ในตารางนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบระหว่างฐาน 5 ฐาน 2 แล้วก็ฐาน 10 ของตัวเลขฐาน 10 ตั้งแต่ 0 ถึง 25 โอเค จากตัวอย่างที่ 1 เราลองทำกันเลยจะได้เข้าใจ อย่างเช่น 25 ฐาน 10 เนี่ยแปลงแล้วจะได้เป็นอะไรในฐาน 5 เราก็เอา 25 มาหาร 5 ก็ได้ 5 เศษ 0 r นี่คือ remainder คือเศษ 0 แล้วเสร็จแล้วพอได้ 5 มาก็เอา 5 หาร 5 อีกทีก็ได้ 5 ก็ได้ 1 เศษ 0 แล้วก็เอา 1 มาหาร 5 อีกทีก็ได้ 0 เศษ 1 แล้วเราก็ดู r ที่เหลือจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนมันจะเป็น 100 ฉะนั้น 25 ฐาน 10 แปลงเป็นฐาน 5 ก็จะได้เป็น 100 โอเค เราเห็นว่าอย่างฐาน 2 มันก็จะหารฐาน 2 หาร 2 นั้นฐาน 5 มันก็หาร 5 นั่นเอง อันนี้เราจะเริ่มจับแพทเทิร์นของมันได้ อย่างที่ 2 94 ในฐาน 10 จะเป็นเท่าไหร่ในฐาน 5 ก็จะเป็นเอา 94 หาร 5 ก็ได้เป็น 18 เศษ R4 18 หาร 5 ก็ได้ 3 R3 3 หาร 5 ก็ได้เป็น 0 R3 นั้นคำตอบก็จะเป็น 334 ฐาน 5 โอเค 94 เนี่ยในฐาน 10 เนี่ยแปลงเป็นฐาน 5 ได้เป็น 334 ตัวอย่างสุดท้าย 104 ก็ทำเหมือนกัน ก็เอา 104 มาหาร 5 ได้ 20 R4 20 หาร 5 ได้ 4 R0 4 หาร 5 ได้ 0 R4 นั้นดู R remainder จากล่างไปข้างบนก็ได้เป็น 404 นั้นคำตอบก็คือ 404 โอเค ก็เห็นว่าถ้าเราดูจากหลาย ๆ ตัวอย่าง เราก็จะเริ่มจับ pattern มันได้ เราก็จะถ้าทำจากหลาย ๆ ฐาน อย่างเช่นจากฐาน 10 เป็นฐาน 2 ฐาน 10 เป็นฐาน 5 เราก็จะสามารถแปลงเป็นจากฐาน 10 เป็นฐานใด ๆ ก็ได้ที่เราต้องการ เพราะเราจะจับ pattern ได้แล้ว นี่ก็ประมาณนี้ครับ